เรามาทานร้านอาหารชาวมงนะครับ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย อยู่ในโรงแรมลืมชื่อโรงแรมไปละ โอ้แต่สระว่ายน้ำโรงแรมก็สวย นี่มันจะเข้ามาทางโรงแรมนี้นะ โรงแรมนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบสองชั้น แต่ร้านอาหารอยู่นี่ ชาวมง ชาวมงนี่นะครับ เราได้ดูเมนูนะครับ มีข้าวขยำปู best seller ด้วย แต่ก็น่ากินจริงๆนะ โอ้โห อ่ะ ไปพอดเอาดูนะครับ นี่เมนูเยอะมากเลย สงสัยต้องสั่งข้าวขยำปูอ่ะเขา best seller
ข้าวขยำปูนะ
เอ่อขยำเหรอ ไม่ใช่ขยำเหรอ
แต่มันจะเผ็ดนิดนึงนะ
เอาแล้ว คือเทน้ำลงไปทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ทั้งหมดเลยใช่ไหม ไม่ต้องเหลือเลยใช่ไหม
ลูกค้าชอบเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องหมดก็ได้เนาะ
ที่ก็ประมาณลูกค้าทาน บางคนไม่ชอบ
อ่ะเธอเธอขยมเลย ไม่ได้หมด โอ้ยปลาเป็นก้อนเลยอ่ะ ปลากระพง เขาว่าต้องขยำใส่ไข่เข้าไปด้วย ให้ไข่แตกแล้วขยำไข่เข้าไปเหมือนเกาหลีอ่ะ อือหือ ชิมดูสิ ร้านดังใช่ไหม มา เธอชิมให้หน่อย แต่ลองให้แนะนำให้ชิม อันนี้นะ อร่อยมากเลย เมื่อกี้กินแล้วคือเป็นสไตล์แบบใต้ๆมากอะต้มยำปลามันคือไม่เหมือนกับที่กินที่กรุงเทพหรือว่าที่อีสานนะ เป็นความเป็นใต้สูง
นี่ต้มยำปลายำก่อน
อันนี้ชอบมาก จัดจ้านสุดๆ
แซ่บ
แบบภาคใต้
หวานไปหน่อยแต่ก็อร่อย
นิ่มไหมปลานิ่มไหม ลองเนี่ยอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ กินแล้วอร่อยมากเลยอ่ะ
ข้าวขยำ
อร่อยไหมโคตรอร่อย <laughs> ชอบมากเลย ของหนูมาแล้วนี่ โอ้โห น่ากินมากเลยมันคือ ข้าวอะไรคืออะไรนะ
ข้าวขโมยแมว
ข้าวขโมยแมว โอ้โหปลาทูน่ากินมากเลย ปลาทะเลไทย อร่อยมากๆเลย อร่อยมาก เราจะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวออกประตูหน้าได้ ได้ตรงนี้นะครับสะอึกเลย